สวัสดีครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับคงได้รับข้อมูลข่าวสารแชร์กันมานะครับว่าตัววัคซีนโควิดเองเนี่ยนะครับเวลาที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมีงานวิจัยออกมาจากอิสราเอลโดยทำด้วยนักวิทยาศาสตร์ที่ของอเมริกาที่สถาบัน MIT นะครับบอกว่าเราเจอว่ามีคน อายุตั้งแต่ 16-39 ปีที่อิสราเอลนะครับ มีการใช้บริการรถฉุกเฉิน ด้วยเหตุผลเพราะว่ามีหัวใจหยุดเต้นแล้วก็มีหัวใจมีปัญหานะครับเพิ่มขึ้นถึง 25% นับตั้งแต่มีการใช้วัคซีนขึ้นมาในประเทศอิสราเอลนั่นเองนะครับแล้วก็ดูต่อไปว่ามันไม่ได้เจอว่ามีความเกี่ยวข้องกับตัวการติดเชื้อโควิดไม่ได้ทำให้มีปัญหาทางด้านหัวใจเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาอ่านงานวิจัยชิ้นนี้ให้ฟังเลยนะครับพอดีงานวิจัยชิ้นนี้ออกมาในช่วงที่ผมกำลังอยู่เวรพอดีผมก็เลยไม่สามารถที่จะมาอ่านให้ฟังในอีกแง่มุมได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ ไม่สามารถฟังจนจบได้นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้บอกได้แค่อย่างเดียวคืออาจจะมีความเกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจากคนที่เขาเป็นคนเขียนงานชิ้นนี้เลยนะครับแล้วผมจะให้ดูว่าเขาเขียนไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย นี่นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า ไม่สามารถบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันได้นะครับเพียงแต่ว่างานวิจัยแบบนี้เนี่ยทำมาเพื่อที่จะดูว่ามีสัญญาณอะไรหรือเปล่าที่มีความเกี่ยวข้องและจำเป็นจะต้องไปตรวจยืนยันอีกครั้งให้ชัดเจนนะครับและไม่สามารถสรุปอะไรได้จากงานวิจัยชิ้นนี้งานวิจัยชิ้นนี้ไม่สามารถสรุปดังที่เขาบอกได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปเลยว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องตรงนี้ผมหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับเรื่องของสถิตินะฮะ ข้อแรกเกินก่อนเลยนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ทำอย่างไรนะครับงานวิจัยชิ้นนี้ใช้ข้อมูลของ EMS นะครับหรือ Emergency Medical Service ก็คือคล้ายๆกับ รถพยาบาลประเทศของประเทศเรานั่นแหละนะครับเวลาที่เราโทรไป ฉุกเฉินนะครับให้รถพยาบาลมารับเนี่ยเขาก็จะดูว่ามีกี่คนนะครับที่โทรมาด้วยสาเหตุ เพราะว่ามีการแจ้งว่าหัวใจหยุดเต้นหรือเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าตรงนี้คือ อันแรกมันเป็น first มันเป็น self reporting system หมายความว่าขึ้นกับพนักงานที่ไปกับรถฉุกเฉินว่าเขาจะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรแต่ไม่ได้มีการรวมว่าการวินิจฉัยชิ้นนี้มาจากหมอนะครับ ดังนั้นมันมีหลายครั้งมากที่ว่าเวลาที่เราวินิจฉัยอะไรใน เวลาที่รถฉุกเฉินไปถึงเนี่ยนะครับอาจจะมีความแตกต่างไปบ้าง เมื่อคนไข้มาถึงโรงพยาบาล แล้วก็ในโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการวินิจฉัยเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเราสรุปว่าเป็นอะไร ตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่างานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้เอาตรงนั้นนะครับเขาเอาแค่ว่าคนที่ออกไปพร้อมกับรถฉุกเฉินเนี่ยวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็นปัญหาข้อที่ 1 แล้วนะครับ และอันที่ 2 คือ คนที่เขาเขียนนี่เขาก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่ผมให้ดูนะฮะบอกว่า กรณีที่เคสเหล่านี้เนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ อาจจะมีความเกี่ยวข้องที่ไม่ได้ เป็นสิ่งที่โดยตรงกับเรื่องของโควิดก็ได้นะครับ เหตุผลเพราะว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีการล็อกดาวน์ของประเทศเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการระบาดเริ่มเพิ่มขึ้นทำให้คนเนี่ยกลัวไม่ค่อยกล้าที่จะไปโรงพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยไปหาอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเกี่ยวข้องตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ทำให้เราขาดข้อมูลบางข้อมูลไปหรือบางคนเนี่ยมันเป็นโรคอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับ เป็นโรคอะไรโรคหัวใจโรคอะไรที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยโดยปกติจะต้องไปพบแพทย์ แล้วก็ต้องไปรับยา แต่ถ้าเกิดว่ามีการกลัวไม่อยากจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล เพราะว่าการระบาดมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็รอจนกระทั่งตัวเองเริ่มมีอาการหนักแล้วก็ไปหาอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับวัคซีนเลยนะครับ ที่สำคัญคืองานชิ้นนี้เนี่ยนะฮะ ผมจะให้ดูตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราอ่านงานวิจัยเราจะต้องดูว่าเขาทำงานวิจัยยังไงนะครับ เรื่องของ method ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ตัวนี้ cardiac arrest นะฮะก็คือหัวใจหยุดเต้น อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ โดยที่เขาจะตัดเอาคนที่ฆ่าตัวตายหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรออกไปนะครับ เขาจะเอาเฉพาะคนที่มีสาเหตุอย่างอื่นนะครับมาเกี่ยวข้องนะฮะ ACS ตัวนี้ acute coronary syndrome นะครับก็คือเป็นการที่มีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมันอุดตันนะครับ ก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมานะครับ โดยเขาแบ่ง เป็นช่วงของการศึกษาดังนี้นะครับ ช่วงปกติคือ 14 เดือนก่อนที่โควิดจะระบาดที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่เดือน มกราคมถึงมกราคมปี 2019 จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2020 นะครับ นี่คือเป็นช่วงก่อนโควิดจะระบาดในอิสราเอลนะครับ ช่วงที่ 2 ของเขาก็คือช่วงที่นี่เลยครับ ตั้งแต่มีนาจนถึงตอนช่วง ธันวาคมปี 2020 นะครับ โดยเขาดูในช่วงนี้เขาพบว่า มันเป็นช่วงที่ก่อนจะฉีดวัคซีนนะครับ ดังนั้นถ้าเขาเปรียบเทียบเขาก็จะเปรียบเทียบการที่มีการโทรขอความช่วยเหลือจากรถฉุกเฉิน ในช่วงก่อนที่จะมีโควิดระบาด แล้วก็ช่วงที่มีโควิดระบาดแล้ว แต่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนในช่วงนั้นนะครับ สิ่งที่เขาพบในงานศึกษาครั้งนี้เขาบอกว่ามันไม่พบว่ามันมีการเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ เมื่อเทียบในช่วงที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีน แต่ช่วงที่เป็นโควิดระบาดนะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า นี่เลยในช่วงที่เขาเอามาเป็นตัวแทนของช่วงที่โควิดระบาดโดยที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนนั้น อิสราเอลยังไม่ค่อยมีการระบาดมากเท่าไหร่นะครับ โดยเคสเนี่ยผมไปดูมาแล้ว ท่านสามารถไปดูได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ว่าในช่วงนั้นมีเคสอยู่เท่าไหร่นะครับ เคสนี่มีอยู่ประมาณสัก 400,000 กว่าเคสนะครับ 420,000 เคสนะฮะ ซึ่งคิดเป็นประมาณ 4.6% ของประชากรที่อิสราเอลนะครับ นี่ ถ้ามันมีเคสน้อยขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ท่านจะสามารถที่จะบอกได้หรือเปล่าว่า ไอ้การที่เขาโทรขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับเคสนี้ มันไม่มีความ มันบอกไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดว่าจำนวนเคสมันน้อยอยู่แล้วนะครับ เราจะเอาไปเปรียบเทียบอะไรกันล่ะครับ เราก็อาจจะเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่มีปัญหากับคนที่เขาไม่มีปัญหาอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ ดังนั้นเราจะไปบอกว่าการที่ คนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยนะครับอ๋อ ตรงนี้ต้องลืมเล่าไปอย่างหนึ่งโควิดเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้ เราก็ทำให้เกิดตัวเยื่อหัวใจอักเสบได้ด้วยการเป็นโควิดเฉยๆเลยนะครับ โดยเราดูอยู่ในปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่มันเป็นเนี่ยมากกว่าการไปฉีดวัคซีนเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ หลายร้อยเท่านะฮะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาอยากจะเอาออกมาชี้ให้ฟังนะครับ แต่ว่าเขาก็ชี้บอกว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันหรอกตัวโควิดนะครับกับการที่ เป็นการโทรเรียกเอารถพยาบาลมารับนะครับเนื่องด้วยปัญหาทางด้านหัวใจนะครับ แต่ว่าผมจะบอกมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าจากที่เราดูเนี่ย ช่วงก่อนโควิดนะครับแน่นอนมันไม่มีเคสโควิดถูกไหมฮะกับช่วงที่เขาเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็คือช่วงมีนาปี 2020 จนถึงธันวาเนี่ยครับเคสมันน้อยมากครับอย่างเงี้ยเราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมบอกสิครับว่าโอเคสำหรับช่วงนี้สมมุตินะฮะสมมุติว่าแทนที่จะมี 4.6% เป็นโควิด ถ้าผมบอกว่าเขามี 80% น่ะ เป็นโควิดอยู่ตอนนั้นน่ะแล้วเขามาตรวจเทียบกันระหว่างก่อนกับหลังโควิดระบาดโดยที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนแล้วเจอว่าการโทรศัพท์มันมากขึ้นเพื่อเรียกรถฉุกเฉินเนี่ยอันนี้แหละอาจจะมีความเกี่ยวข้องแล้วเพราะว่าเคสมันเยอะมากๆเราสามารถเทียบคนที่มีเคสกับคนที่ไม่มีเคสได้นะครับอันนั้นตรงนี้เป็นข้อจำกัดอย่างใหญ่หลวงมากๆเลยนะครับของงานวิจัยชิ้นนี้ ต่อมามาดูกันเลยดีกว่าว่าช่วงที่มีการฉีดวัคซีนของอิสราเอลเนี่ยก็ฉีดกันเมื่อไหร่แล้วเขาแบ่งเป็นยังไงนะครับเขาแบ่งเป็นช่วง 6 เดือนนับตั้งแต่เขามีการฉีดวัคซีนนะครับก็คือช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2021 จนถึงเดือน มิถุนาปี 2021 นะครับในช่วงนี้สามารถไปดูได้เองเลยนะครับว่าคนที่ฉีดวัคซีนมีน้อยกว่า 60% นะครับถ้าตรงๆก็คือมี 56% ถามว่าผมเอาตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ ตัวเลขนี้ มาจากตรงนี้ครับ เขาบอกไว้เสร็จสรรพเลยว่าเขาเอามาจากไหนเหมือนกัน คุณก็สามารถไปหาได้เองตรงนี้เลยนะครับ เว็บไซต์อันนี้เป็นของอิสราเอลนะครับ ซึ่งเขาจะมีการรวบรวมทั้งหมดไว้นะฮะ ท่านสามารถไปดูได้เองเลยนะครับว่ามีการฉีดวัคซีนอยู่ 56% ในช่วงเวลาที่เขาเอามาศึกษานะครับ โดยเขาศึกษาในช่วงนั้นเนี่ยก็คือเขาเอาจำนวนเคสที่ฉีดวัคซีนมาดูด้วยนะครับ เทียบ มันหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า อ้าว และไอ้ เนี่ย 40% ตรงนี้นะครับ 40% นี่คือไม่ได้ฉีดวัคซีนในตอนนั้นนี่ ถูกไหมฮะ ก็มีจำนวนส่วนมากเลยนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในตอนนั้น การที่เราจะเอามาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ยมันบอกได้ยากนะครับ ถามว่า ถ้าเป็นผมทำงานวิจัยชิ้นนี้ แล้วผมต้องการว่าจะดูว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่านะผมจะทำอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะฮะผมจะ นอกเหนือจากการเอาข้อมูลของ รถพยาบาลที่ได้รับการโทรแจ้งเข้ามานะครับ ผมจะเอาข้อมูลที่อยู่ในโรงพยาบาลที่คนพวกนี้ไปรักษาในโรงพยาบาลว่าสุดท้ายแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะตรงที่สุดเลยว่าตกลงแล้วมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ อันที่2ผมก็จะถามคนไข้คนนั้นที่ไปถึงโรงพยาบาลว่า มีโควิดหรือเปล่าในตอนนั้นนะครับ อันที่2มีการฉีดวัคซีนมาเมื่อไหร่ เพราะว่า อันเนี้ยข้อมูลที่เขาได้มาจากรถพยาบาลจากการโทรฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเลยว่าคนไหนที่เป็นโควิด คนไหนไม่เคยเป็นโควิด และคนไหนได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่ ไม่ได้บอกเลยครับนะฮะเขาเอาข้อมูลไม่ได้มาจับเป็นตัวตัวเป็นคนๆไปนะครับเขาเอาข้อมูลมาเทียบกันระหว่างช่วงนั้นมีการฉีดวัคซีนประมาณเท่านี้ ช่วงนี้มีการโทรประมาณเท่านี้ แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคนไหนโทรแล้วคนไหนเป็นแล้วคนไหนได้รับการฉีดวัคซีน มันไม่ได้ถูกไหมฮะถ้ามันไม่ได้เสร็จปุ๊บแล้วการสรุปแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนไหนที่จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปป่วนให้คนอื่นบอกว่าเห็นไหมเนี่ยงานวิจัยจากประเทศที่ฉีดวัคซีนมากที่สุดและเร็วที่สุดในโลกนะอิสราเอลนะฮะ รวมทั้งนักวิจัยระดับ MIT ของอเมริกาเนี่ยออกมายังบอกยืนยันอย่างนี้เลยนะครับ อันนั้นก็คือท่านไม่ได้ไปอ่านงานวิจัยไงครับนะก็เชื่อไปโดยที่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ เท่าที่ผมอ่านมาคล้ายๆแบบนี้ผมเห็นข้อช่องโหว่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ยังไม่สามารถเจออะไรที่สามารถสรุปได้เป็นชิ้นเป็นอันอย่างที่หลายๆคนเนี่ยพยายามสรุปด้วยตัวเองนะครับ ผมเห็นเวลาแชร์ข้อมูลทางไลน์ก็จะสรุปมีคนพิมพ์เพิ่มเข้าไปว่าอย่าไปฉีดนะมันน่ากลัวในคนที่อายุน้อยนะครับ ที่สำคัญถ้าดูข้อมูลอันนี้แล้วท่านลองไปอ่านเองนะครับ ท่านจะเจอว่า ในกลุ่มของอิสราเอลที่ฉีดแล้วเจอปัญหาโทรมาบ่อยเนี่ยเป็นผู้หญิง ซะส่วนใหญ่ แต่ท่านรู้อะไรไหมฮะ เวลาปกติเนี่ยที่เราพูดกันทั้งหมดแล้วนะครับว่า ในเวลาฉีดไฟเซอร์อย่างอิสราเอลเนี่ยเขาฉีดไฟเซอร์นะครับ BNT 162 B2 ตัวนี้คือไฟเซอร์นะครับ เราเคยได้ยินไหมครับ คุณแม่ว่าเวลาที่ฉีดไฟเซอร์เนี่ยสิ่งที่เราเจอในคน แล้วเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยมักจะเป็นใครครับผู้ชายอายุน้อย แล้วทำไมอิสราเอลเจอผู้หญิง อันเนี้ยก็แปลกแล้วนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนเลย อาจจะเป็นที่กรณีอื่นหรือเปล่าตรงนี้ไม่ได้บอกเลยนะครับ แล้วเขายังไม่ได้บอกอีกว่า คนเหล่านี้ที่โทรไปเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าที่เสี่ยงต่อการเป็นหัวใจมีปัญหานะครับ ไม่ได้บอกนะเราบอกไม่ได้เลยนะครับว่าเขาสรุปได้ว่ายังไงนะฮะ แล้วตรงที่สำคัญตรงนี้ท่านไปอ่านเองก็ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์งานวิจัยชิ้นนี้ไปให้อ่านนะครับ แต่ว่าใจความสำคัญผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกบางส่วนที่ผมจะให้ดูนะฮะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ นี่เขาบอกว่า สำหรับ ACS events ก็คือ acute coronary syndrome ก็คือเส้นเลือดหัวใจเนี่ยที่มันไปเลี้ยงหัวใจมันตีบ ถ้ามันตีบปุ๊บกล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดเลือดนะครับสำหรับกรณีนี้ เขาบอกว่า EMS call ก็คือการที่โทรมาแจ้งรถฉุกเฉินนะครับ ไม่สามารถที่จะจับ เอาทุกๆคนที่ เป็นเคสเหล่านี้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีบางส่วนเขาไปโรงพยาบาลเองครับ นี่ direct hospital walk-in will not be account for in the EMS data ก็คือคนที่ไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองโดยไม่ได้พึ่งรถฉุกเฉิน ไม่ได้อยู่ในงานวิจัยชิ้นนี้ครับ นะฮะ มีเยอะแค่ไหน นี่เลยจากอิสราเอลนะครับ นี่ข้อมูลของอิสราเอลพบว่ามีประมาณสัก 50% ของ ACS ทั้งหมด มันหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า งานวิจัยชิ้นนี้สถิติที่เขาทำได้มาเนี่ยมาจากเพียงแค่ 50% ของเคสทั้งหมด นะครับ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา 100% เอา 50% ที่เดินไปโรงพยาบาลเองไปโรงพยาบาลเองมารวมกับที่เขาวิจัยเงี้ย งานวิจัยทั้งหมดอ่ะผลมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับ ถูกไหมฮะ มันไม่ใช่ว่าโอเค ถ้าผมบอกว่าโอ้คนที่ไปโรงพยาบาลเองอ่ะมีแค่ 1% เนี่ย นะฮะถ้าบอกว่าตรงนี้มีแค่ 1% แล้วคุณ ที่เอามางานวิจัยตรงนี้มี 99% นะครับ อย่างเงี้ยโอเคผมถึงจะบอกว่างานวิจัยชิ้นนี้อาจจะพอบอกอะไรได้หน่อย แต่ว่าถ้าขนาด 50% เลยที่มันไม่รวมอยู่ในงานวิจัยชิ้นนี้แล้วเอามาสรุปเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะฮะ โอเค และอย่างที่ผมบอกไปอันนี้ที่เขาพูดนะครับก็คือ นี่เลยเขาบอกว่า เกิน 25% นะครับ อันเนี้ยเจอว่ามีการโทรเรียกรถฉุกเฉิน เพราะว่าสาเหตุทางด้าน 1 หัวใจหยุดเต้น อันที่ 2 ก็คือสงสัยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในคนกลุ่มอายุ 16 ถึง 39 ปีนะครับในช่วงที่มีการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับคนกลุ่มที่ยังไม่ได้ในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีการฉีดวัคซีนโควิดนะครับเพิ่มขึ้น 25% นะฮะ เท่าที่ดูแบบนี้ที่เขาสรุป นะครับบอกได้แค่ว่าแค่มีสัญญาณนะครับแต่มันบอกอะไรไม่ได้หลายอย่างก็คือ 1 มันยังไม่ได้รวม 50% ของคนไข้ที่เดินไปโรงพยาบาลเองมาวิเคราะห์นะครับอันที่ 2 ไม่สามารถมีความเกี่ยวข้องอะไรกันได้เลยเพราะว่าข้อมูลพวกนี้ข้อแรกเลยนะครับ การวินิจฉัยขึ้นอยู่กับ พนักงานที่เป็นพนักงานฉุกเฉินที่ออกไปรับคนไข้นะครับ ไม่ใช่การวินิจฉัยจากหมอนะครับ ไม่ได้การวินิจฉัยที่สิ้นสุดสุดท้ายจากโรงพยาบาลครับนะฮะ ดังนั้นการวินิจฉัยอาจจะผิดได้แล้วตั้งแต่แรก อันที่2ไม่ได้สามารถบอกได้เลยว่าคนที่ไปแล้วโทรมาเนี่ยนะครับเป็นโควิดหรือเปล่าไม่ได้สาวลงไปถึงต้นตอตรงนั้น ไม่ได้สาวไปว่าคนที่โทรมาเนี่ยฉีดวัคซีนหรือเปล่า ฉีดเมื่อไหร่นะครับไม่สามารถบอกอะไรได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วไม่สามารถบอกได้อีกก็คือ คนเหล่านั้นเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสรุปอะไรไม่ได้นะฮะ ข้อสรุปอันที่ 2 ของเขาก็คือเขาบอกว่า No observed statistically significant association between COVID-19 infection rates and the CA and ASA call counts ก็คือเขาไม่เจอว่าคนที่เป็นโควิดนะครับ มีความเกี่ยวข้องอะไรใด ๆ กับโรคหัวใจเลยพูดง่ายๆนะฮะแต่อย่างที่ผมบอกให้ฟังคือช่วงที่เขาวินิจฉัยแล้วก็เอามาเปรียบเทียบในช่วงที่เป็นโควิดและยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนกับช่วงที่ไม่มีโควิดระบาดนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยโควิดมีแค่ 4.6% ของประชากรทั้งหมดนะครับ นิดเดียวมากเลยนะฮะนี่มันนิดเดียวมากเลยแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร นะฮะที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปก็คือไอ้คนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นโควิด ไม่ได้ตรวจนะครับ ไม่ได้ลงไปตรวจนะครับเขาแค่ดูว่ามีการยกหูโทรศัพท์เรียกเอารถฉุกเฉินมาเฉยๆนะครับพอเรียกรถมาเฉยๆปุ๊บคนนั้นไปถึงโรงพยาบาลก็ไม่ได้บอกว่าเอาตกลงแล้วเขาเป็นอะไรตกลงแล้วเขามีโควิดหรือเปล่า ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็พลาดอะไรมหาศาลเลยนะฮะ นอกจากนี้นี่เลยนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพูดไว้ด้วยก็คือนี่อย่างน้อยเขาก็ยังยอมรับในงานวิจัยชิ้นนี้ครับ main limitation ก็คือเป็นข้อจำกัดที่ใหญ่มากๆ อันนี้ก็คือบอกว่า ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย do not include specific information ไม่ได้รวม ข้อมูลต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนไข้เหล่านั้นนะครับ ไม่ได้รวมว่าอยู่ในโรงพยาบาลจะตายจะรอดจะเป็นปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ได้สนใจว่าคนคนนั้นจะมีโรคร่วมอะไรที่ทำให้มีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนคนนั้นฉีดวัคซีน หรือ เป็นหรือไม่เป็นโควิด นะครับ นะงานวิจัยเขายังยอมรับแบบนี้เลยนะฮะอย่างน้อยก็ยังดีที่เขาออกมายอมรับแบบนี้ถ้าไม่ออกมายอมรับนะครับ ผมว่างานวิจัยชิ้นนี้จะมีปัญหาทางด้านจริยธรรมสูงมากเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ เกี่ยวข้องกับงานวิจัยชิ้นนี้ ดังนั้น ปัจจุบัน งานวิจัยชิ้นนี้เพียงบอกได้แค่ว่าอาจจะมี ความเกี่ยวข้องมีสัญญาณ เราควรจะลงไปศึกษากันให้ลึกขึ้นนะครับ แล้วข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผมจะบอกตรงนี้นี้ลืมอีกประโยคนึงนะครับ นี่เลย กระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลมีข้อมูลที่เขาพูดไปทั้งหมด นะครับ แล้วทำไมเขาไม่เอาข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ล่ะครับ นะฮะในเมื่อติดต่อกับรัฐบาลอิสราเอลได้อิสราเอลมีข้อมูลทั้งหมดถ้าเอาตรงนี้ออกมานะผมว่ามันจะน่าเชื่อถือมากกว่านะครับเพราะว่าข้อมูลเรามีครบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะไปเอาข้อมูลอ้อมๆมาเพื่ออะไรครับนะฮะเพื่อให้เราตกใจเพิ่มขึ้นเหรอนะครับเพื่อให้ต่างคนที่เป็นคนต่อต้านวัคซีนแชร์ข้อมูลออกตรงนี้ออกไปเหรอนะครับดังนั้นผมคิดว่างานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้เพิ่มความรู้อะไรให้ผมเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนความกังวลสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่กับผมผมก็ยังแนะนำการฉีดวัคซีน mRNA พวกนี้อยู่ดีนะครับงานทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็แค่ มันมีปัญหาอย่างที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะฮะดังนั้นคนที่จะอ่านงานวิจัยพวกนี้ให้ท่านฟังหรือว่าคนที่แชร์ข้อมูลมาทางไลน์นะครับก็อย่าไปแชร์ต่อนะฮะถ้ามีอะไรเนี่ยแนะนำว่าก็ลองส่งลิงก์มาให้ผมอ่านงานวิจัยเอามาให้ผมอ่านเลยตรงๆนะครับผมก็จะบอกได้เลยว่าตกลงงานวิจัยที่เขาเขียนเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีนะครับเพราะว่างานวิจัยเหล่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะลงไปในหนังสือวารสารอะไรที่น่าเชื่อถือแค่ไหนท่านก็จะต้องระวังการแปลผลให้ดีมากๆนะครับผมย้ำกับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนกับผมเสมอว่าเวลาถ้าเราอ่านงานวิจัยเนี่ยเราต้องอ่านให้เป็นไม่ใช่อ่านที่เขาสรุปมานะครับไม่ได้อ่านเฉพาะตรงที่หัวข้อเขาพาดมาไม่เช่นนั้นเนี่ยเราก็จะจบไปเป็นหมอแบบที่ ใครพูดให้เราฟังเราก็เชื่อไปเลยนะครับแบบนี้ก็เป็นปัญหากับตัวเราแล้วก็คนไข้แล้วก็ผลก็ตกกับคนที่เขาไม่มีความรู้และไม่สามารถที่จะตีผลงานวิจัยพวกนี้ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องอย่าตื่นตูมนะครับมีอะไรเป็นข้อมูลแล้วเราไม่แน่ใจวิเคราะห์แล้วมันไม่แน่ใจเนี่ยเอามาให้ผมวิเคราะห์ก่อนแล้วผมรู้อยู่ว่ามีคุณหมอช่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นของ ช่องภาษาอังกฤษนะครับช่องหนึ่งนะฮะ ท่านเป็นคนที่ออกมาพูดไปในทางที่ไม่เห็นด้วยกับวัคซีนอย่างมากแต่ตัวท่านเองก็ไปฉีดวัคซีน mRNA 3 เข็มแล้วนะครับผมจะบอกไว้อย่างนี้เลยผมไปสืบมาขนาดนั้นเลยนะครับแล้วก็มีคนเอาข้อมูลของท่านเอามาแชร์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับว่าท่านอ่านงานวิจัยตัวนี้ให้ฟังนะครับเราบอกว่าโอ้วัคซีนมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ตัวท่านเองไปฉีดอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าอะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาอ่านงานวิจัยของท่านเนี่ยท่านไม่ได้ลงลึกแบบผมนะครับไม่ได้ตีความว่ามันเป็นยังไงแต่ท่านบอกเลยว่า ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับในอิสราเอลเจอว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วมีพวกนี้เยอะขึ้น 25% เมื่อเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้มีการระบาดของโควิดและก็ยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนนะฮะ อันนี้ผมอ่านให้ฟังเลยนะครับไม่ค่อยมีใครเอามาอ่านให้ฟังแบบนี้ผมคิดว่า ถ้า ยังไง เกิดมีนิสิตนักศึกษาแพทย์อะไรมาฟังเนี่ยพยายามอย่างน้อยถ้าไม่อยากทำวิจัยไม่เป็นไรนะครับอ่านให้เป็นนะครับตีความให้เป็นตอนเรียนเนี่ยเราต้องเน้นตรงนี้ให้มากๆนะครับเอาเท่านี้แหละครับโอเคเท่านี้นะครับใครมีคำถามข้อสงสัยแล้วก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ